ได้ถุงใส่อยู่ใส่
EP นี้พามา
เนี่ย
ชม ยอดตำลึงครับ ยอดตำลึง
ฟักทอง
ยอดฟักทองครับ พูดผิด ยอดฟักทองนะครับ นี่นะครับ10 บาท โอ้ ราคาไหนครับ ยอดฟักทองครับ10 บาทครับ โอเค
ใส่ถุงเขาเหลือ
ยอดฟักทองเลยจ้า
ถุงอย่างนี้ถุงนั่นนั่นนั่นเอกถุงมาให้ยานะ
ถุงนี่ถุงน้อย
โอ้
ถุงน้อยนี่ถุงนี้ เอาวันไหนฟักทอง
เอาก็ยังมา
มาแล้วครับ ลูกค้ารายแรกฟักทอง
เอามัน
เอาอะไรบ้าง เอาแต่ฟักทอง
เอา
ผักชะอม
ชะอม
ชะอมกำหนึ่ง
เออฟักทองกำนึง
ฟักทองกำหนึ่ง20 บาทนั่นครับ ไม่ต้องไปขายไหนครับ
แต่อยู่บ้านก็ซื้อกันเรื่อยเนาะ
ซื้อกันเอง
ครับไม่ต้องไปขายไหน
เราก็มาต้มมาสู้กันกินมานี่เอามานี่
ยอดฟักเอาไปอันนู้นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวจีอันนั้นให้ ทางนี้เหลืออยู่ได้แถม
เดี๋ยว
ทำก่อน
ใจเย็นๆกำก่อนรีบไม่ต้องรีบ อยู่ไกลมากไม่ต้องรีบ
ลูกค้าเฝ้า ลูกค้ากัน แม่นลูกค้าแล้วเนาะ ต้องเรียกลูกค้า
ครับ ยอดฟักทองครับยอดบักอึ
เอาไปกินนะพี่ดานะ
นี่เด้
มันเพิ่มกินมันดู มันผิวมันบ่งาม นั่นสามกำแล้ว
3 กำแล้วนะครับ ยอดฟักทอง
ไหนกินน้ำยังลูก กินน้ำให้ลุงเอกดูยัง ตัว กินน้ำหน่อย กินน้ำหรือยัง
กินแล้ว
ไปเอานมมากินที่นี่นมข้าวยังไม่ได้กินเลย ไม่มีกลับ
ครับ กำที่4ครับผม กำที่4ยอดฟักทอง
ว่าบ่รู้
นี่นะ
ไปได้อ่อน
กำที่5กำที่5นะครับ ยอดฟักทอง บางยอดนี่ครับ ใส่ดอกไป1ดอก ก็ให้แต่ละ กำก็มีดอก1ดอกนะครับ แล้วก็มียอดนะครับ นี่10 บาท มีดอกมียอดนะครับ เอาไปทำข้าวต้มแพะ ข้าวต้มแพะนะครับ ภาษาโคราชเรียกข้าวต้มแพะ
เอาไปแพะเข่า
ไปแพะเข่า
ฉันจะซื้อไปแพะเขา
ต้มข้าวเปียก
แพะเข่า
<laughs> กับต้มแพะ
แพะเขา
แพะเข่า
เอาไปแพะ
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ก็อันนี้ให้ดูวิธีกำฟักทองของ สวนย่าสาย ครับก็ ฟักทองทำเงินยอดฟักทองทำเงิน
เนี่ยที่อยู่
เท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 6แล้ว7ครับผม7ครับยอด7
เนี่ยคู่ก็มี
มาค่อยเอาทีหลังจะได้เตรียมบ้าน
8 9ได้ 9
ทำอะไรคือกัน
ได้ 8ได้9
ได้เก้ากำหมดแล้ว
ได้9กรัมนะครับฝากเป็นกำลังใจ ให้กับทุกท่านนะครับเป็นทั้งหมด9กรัม ครับก็ขอบคุณ EP นี้ก็ส่งกำลังใจให้กับฟักทองยอดฟักทองทำเงิน นะครับสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม ฝากเป็นกำลังใจนะครับที่อื่นเป็นยังไงบ้างฝากคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ EP นี้ก็
เอาไปเรียกเอาเลยมาที่ให้กำไงเลย
ไม่เป็นไร
กำเท่ากันเถอะ
กำเท่าไหร่
เท่ากันหมดนะครับเสมอภาคนะครับ ฝากเป็นกำลังใจ
เอาไปให้กินกัน
นะครับทั้งหมดรอบสัปดาห์นี้ก็รอบนี้ก็9กรัมนะครับนี่ขายแล้ว1กรัม แหกหมาน เป็นกำลังใจให้ครับผมสวัสดีครับ